อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับห่างหายไปนานนะพี่นะคิดถึงกันบ้างไหมฮะ <laughs> นั่นนะครับก็ไม่ค่อยว่างนะพี่นะช่วงนี้ก็อ่ะมาว่างแล้วจะพยายามอัดคลิปลงเรื่อยๆนะพี่นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับช่วงหลังมานี่วิวน้อยเหลือเกินนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะครับอ่ะนี่นะพี่นะวันนี้มาอยู่กับ เอ่อพระราหูนะครับรุ่น รวยทรัพย์นะฮะของหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าราคานี่แรงมากแรงตั้งแต่วันออกให้จองจนถึงวันนี้เลยนะพี่นะ ตอนนี้ราคาลุ้นอยู่คร่าวๆไลฟ์สดอยู่ประมาณ พันหกร้อย นะฮะ พันหกร้อย บาง เอ่อถ้าเนื้อเงินยังไม่แตกนี่ไปกันจนถึง สองพัน นะฮะ นั่งดูอยู่นะก็เพลินดีนะฮะแล้วก็เนื้อทองคำเนี่ย ล่าสุดประมูลปิดจบไปที่ สองแสนห้าร้อย เรื่องไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อเนื้อทองคำนะคือมีลุ้นเนื้อทองคำอยู่แปดองค์ถ้าจำไม่ผิดนะมีเนื้อทองคำแปดองค์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สาธุ ลุ้นพลิกชีวิตเขาเรียกว่าลุ้นพลิกชีวิตนะฮะ ใครได้ขึ้นมาก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เขียนยันเรียบร้อยวันนี้วันพระด้วยนะฮะ ก็ขอองค์พระราหูละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เนื้ออะไรนะพี่นะ คือมีลุ้นหลายอย่างมากเลยมีลุ้นเนื้อทองคำนะฮะแล้วก็แกะมามีลุ้นแบบแผ่นทองจานก็มี นะฮะแล้วก็ เนื้อบนบนอะไรเงี้ย ที่แบบสร้างองค์เดียวอย่างเงี้ยก็มีให้ลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาดูกันครับว่าจะได้อะไรนะฮะ และจะคุ้มกับราคาที่ลุ้นหรือเปล่านะฮะถ้าเปิดมาเจอเป็นทองดงทองแดงนี่ก็ นั่นเลยฮะเรียบร้อยนะฮะรู้กันอยู่นะฮะสายลุ้นทั้งหลาย เอาลุ้นแรกสาธุ ตื่นเต้นจังเลย โอ้โห โอ้โหสีทองมาแล้ว เรียบร้อยว่าทองทิพย์ <laughs> ชุบทองประมาณเนี้ย กรี๊ดอีกแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่อันนี้คือไม่ไม่ได้ลุ้นแบบว่าทองกับเขาบ้างเลยนะเอออาจจะเป็นทองก็ได้นะทองคำอะไรเงี้ย ใช่ป่ะ ทุกคนเราต้องมีความหวังใช่ไหม เอาว่ะเห็นไหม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 เห็นสีไหมเห็นสีไหม เอออาจจะเป็นทองคำก็ได้ <laughs> เรียบร้อย ทองทิพย์หรือทองพ่นทรายว่างมา อ่ะ สีเขียวเหนียวซับครับผม ชุบทองพ่นทรายนะ ขัดเงาลงยาสีเขียวนะครับ เรียบร้อยฮะ แตกหนึ่ง เรียบร้อยฮะ เลขอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ มันฟุ้งๆไง เดี๋ยวนะ เหงาไปหนึ่งนะฮะ รายการนู่นเลย ร้อยยี่สิบสี่นะ เดี๋ยวนะ หาเลขก่อนนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เลขสองเจ็ดห้าครับผม เลขสองเจ็ดห้า อ่า เรียบร้อยนะฮะ สวยงาม อันนี้ฮะ พระราหูนะฮะ สายวัดจุกเฌอนี่ก็ เอ่อ เน้นความสวยงามนะฮะ งานละเอียดนะครับผม นะ การลงยาอะไรเงี้ย ความลงตัว จะค่อนข้างละเอียดแล้วก็สวยงามนะฮะ ผ่านไปหนึ่ง เอ้ย แกะข้างล่างดูก่อน เผื่อมี นะฮะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย <laughs> ปกติเขาจะมี เอ่อ แผ่นทองแล้วก็เหรียญที่แบบเหรียญเสกก็มีนะ เอาไว้ถ่วงน้ำหนักนะฮะ ก็มีราคาเหมือนกันนะ เหรียญเสกน่ะ <laughs> ขนาดเหรียญธรรมดา แต่ว่าเป็นเสกแล้วก็ปั๊มโค้ดอ่ะ มีราคานะ ทำเล่นไปนะ อ่า องค์สุดท้ายครับผมนะฮะ ของค่ำคืนนี้ ผมจะนอนร้องไห้ทั้งน้ำตาหรือว่าอย่างไร ขอแบบสีเงินเงินก่อนเลยได้ไหม ไม่ต้องเอาถึงทองคำหรอก ไม่ต้องเอาลุ้นทองคำ โอ้โห สี โอ้ย สีตายแล้ว ทองแดงแน่นอนเลย สีอย่างงี้ <laughs> ดูสีก่อนครับ ดูสีก่อน เรียบร้อยว่าทองแดง <laughs> อุ้ย ลงยา ลงยาขอบอยู่ ลงยาขอบอยู่ เรียบร้อยครับ เนื้ออะไร ทองแดงผิวไฟ เดี๋ยวนะ ถ้าเลขสวยก็ยังพอว่าอยู่นะ เออ เลขสวยยังพอโอเคอยู่นะ เออ เลขสวยอยู่ ห้าห้า อ่ะ ให้อภัยกับความทองแดงอ่ะ อ่ะ ยังโอเค อย่างน้อยก็ยังมีเลขสวยให้ชื่นชมนะฮะ ห้าห้า นะผมนะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาขอบนะครับผม อ่ะ พระราหูนะฮะ ค่อนข้างสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นใต้ฐานนะฮะ มีอะไรไหม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรียญเสก เย้ ได้เหรียญเสกครับผมนะฮะ นี่ฮะมีต่อโค้ดนะ รู้สึกว่าจะมีไม่เยอะนะ ประมาณพันเหรียญหรือ สองพัน เหรียญเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ขออภัยนะฮะ โอ้ อันนี้เป็นเหรียญเสกนะครับผมนะ เอาไว้ถ่วงน้ำหนักนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ต่อโค้ดแล้วก็ เสก เสกผ่านการปลูกเสกเรียบร้อยนะ เป็นขวัญถุงได้นะ อันนี้ เออ เอาว่ะ เลขห้าห้า แล้วก็ได้เหรียญเสก อ่ะ ก็พอชื่นใจมาหน่อย แต่ก็ เขาเรียกว่า ก็ลุ้นละพันหกนะฮะ ก็เข้าเนื้อไหม ก็เข้าเนื้อครับ <laughs> ใครอยากได้นะพี่ เดี๋ยวปล่อยให้เบาๆนะผมนะ ก็จะเอาทุนไปเล่นต่อนะผม <laughs> ไม่เข็ดไม่ราบไม่จำนะฮะ อ่ะ ไปแล้วครับผมนะ ฝากไว้ด้วยครับผมนะ พระราหูนะฮะ นี่ของวัดจุกเฌอนะ ก็ลุ้นหลายอย่างนะพี่นะ ถ้าได้เนื้อเงินมาก็ท่วมนะ ถ้าไม่ได้เนื้อเงินก็เงาเงาหน่อยนะครับ เป็นปกตินะฮะของการลุ้นเนื้อ นะ หรือว่าเนี่ยถ้าเปิดมาได้ เอ่อ เป็นเหรียญเสกอย่างงี้ก็ยัง ยังโอเคนะ แล้วก็มีแผ่นทองคำด้วยนะ นะ มีแผ่นทองคำด้วยนะจ๊ะ เนื้อทองคำให้ลุ้นด้วยนะ โอเค ไปแล้วนะผมนะ สนุกสนานมากมายนะฮะ ไปก่อนนะครับพี่ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดดูด้วยนะครับ ไปแล้ว
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ